สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Blue Inside ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ
เชลซีเกือบพังในอาเซอร์ไบจาน คาราบักเล่นเหนือความคาดหมาย ไล่กดสิงห์บลูจนต้องตามตีเสมอ สองสอง แบบหืดจับ แต่ที่เดือดที่สุด รีซเจมส์กัปตันทีม ระเบิดอารมณ์กลางสัมภาษณ์ จวกชัด ความผิดพลาดส่วนตัวทำทีมช็อก เกิดอะไรขึ้นในเกมนี้ ก่อนรับชมก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Blue Insight วันนี้เราจะมาพูดถึงผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา ที่ต้องบอกว่าพลิกล็อกเล็กๆ และเป็นเกมที่ทำให้แฟนๆ สิงโตน้ำเงินคราม เชลซี ต้องนั่งไม่ติดเก้าอี้ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟส นัดที่ สี่ เมื่อคืนที่ผ่านมา ที่เชลซีบุกไปทำได้แค่เสมอกับทีมแกร่งจากอาเซอร์ไบจานอย่างคาราบัก ด้วยสกอร์สุดระทึก สองต่อ สอง เกมนี้ถูกคาดการณ์ไว้ว่าเชลซีจะเก็บ สาม แต้มได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาต้องเจองานที่หนักหนาสาหัสเกินคาด แม้ว่าสิงห์บลูจะเป็นฝ่ายออกนำไปก่อนในนาทีที่ สิบหก จากจังหวะสวยๆของเอสเตวันวิลเลียน ที่แตะบอลเข้าซ้ายแล้วยิงหักข้อเสียบเสาแรกเข้าไปเป็นประตู หนึ่งศูนย์ แต่ทว่าความดีใจอยู่ได้ไม่นาน เจ้าถิ่นคาราบักก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ พวกเขาเริ่มตั้งเกมได้และเล่นได้อย่างน่าประทับใจ ก่อนจะมาตามตีเสมอเป็น หนึ่งต่อ หนึ่ง ในนาทีที่ ยี่สิบเก้า จากลูกยิงชนเสาของคามิโลดูรัน แล้วบอลเด้งมาเข้าทางเลอันโดรอันดราเดซ้ำเข้าไปไม่เหลือ จุดเปลี่ยนสำคัญก็เกิดขึ้นในนาทีที่ สามสิบเก้า เมื่อกองหลังดาวรุ่งอย่างจอเรลฮาโตไปทำแฮนด์บอลในเขตโทษ และเป็นมาโกยันโควิช รับหน้าที่สังหารจุดโทษเข้าไปอย่างเยือกเย็น คาราบักพลิกแซงนำสองต่อหนึ่ง และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ที่ช็อกแฟนบอลเชลซีทั่วโลก คาราบักเล่นด้วยหัวใจนักสู้ และใช้ความผิดพลาดของเชลซีเปลี่ยนเป็นประตูทำให้พวกเขานำหน้าทีมยักษ์ใหญ่จากอังกฤษไปก่อน สองต่อหนึ่ง กุนซือของเชลซีไม่รอช้า จัดการเปลี่ยนตัวถึง สาม คนรวบในช่วงพักครึ่ง ส่งเลียมดีแลป อเลฮันโดรกานาโช และเอนโซเฟอร์นันเดส ลงมาเติมความสดและพลังบุก และการแก้เกมนี้ก็เห็นผลทันที เพียงแค่ แปด นาทีในครึ่งหลัง นาทีที่ ห้าสิบสาม เชลซีก็สามารถตามตีเสมอเป็น สองต่อ สอง ได้สำเร็จ จากจังหวะโต้กลับที่อเลฮันโดรกานาโช ตัวสำรองที่เพิ่งลงมา ลากบอลจี้เข้าเขตโทษ ก่อนจะสับไกลด้วยเท้าซ้ายเต็มข้อ บอลเรียดพุ่งเสียบเสาไกลเข้าไปอย่างเด็ดขาด เป็นประตูที่สำคัญอย่างยิ่งยวด หลังจากนั้นเกมก็เปิดหน้าแลกกันอย่างดุเดือด ทั้งสองทีมมีโอกาสทำประตูเพิ่ม แต่จังหวะสุดท้ายยังขาดความเฉียบคม โดยเฉพาะการเซฟสุดยอดของมาเทอุสโคชาวสกี้ ผู้รักษาประตูคาราบัก ที่ปัดลูกยิงของเอนโซเฟอร์นันเดสออกไปได้อย่างเหลือเชื่อ สุดท้ายแล้วไม่มีประตูเพิ่ม จบเกม คาราบักเสมอเชลซี สองต่อสอง แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง แต้ม ทำให้สถานการณ์ในกลุ่มยังคงเข้มข้น โดยทั้งสองทีมมี เจ็ด แต้มเท่ากัน หลังผ่านไป สี่ นัด และยังคงต้องลุ้นกันต่อในอีก สอง นัดที่เหลือ เพื่อตัดสินการเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไป ชัยชนะครั้งนี้อาจจะทำให้คาราบักได้ใจ แต่สำหรับเชลซีแล้ว พวกเขาต้องตั้งคำถามถึงฟอร์มการเล่นที่ลุ่มลุ่มดอนดอนๆ โดยเฉพาะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และนี่คือผลการแข่งขันที่ต้องยกเครดิตให้กับคาราบักที่สู้ได้อย่างสุดใจ แต่กับเชลซีล่ะ คุณคิดว่าอะไรคือปัญหาหลักที่ทำให้เชลซีต้องออกแรงเหนื่อยขนาดนี้ ในการเจอกับทีมที่ชื่อชั้นเป็นรอง จากผลเสมอ สองต่อ สอง ที่ทำให้ทั้งสองทีมมี เจ็ด แต้มเท่ากัน และเชลซีจะสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ข่าวต่อไป เรายังคงติดตาม reaction หลังเกมเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา เมื่อคืนแฟนบอลเชลซีคงต้องกุมขมับกับผลการแข่งขันที่ออกมาอย่างไม่น่าเชื่อ การบุกไปเยือนทีมที่ถูกมองว่าอ่อนชั้นกว่าอย่างคาราบัก ทีมดังในเมืองบากูของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก กลับจบลงด้วยการเสมอ สองต่อ สอง ชนิดที่ต้องลุ้นเหนื่อย และคนที่ออกมาพูดถึงความผิดหวังอย่างเปิดอก ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นกัปตันทีมคนปัจจุบันอย่างรีซเจมส์ แล้วเขามี reaction อย่างไรบ้าง ไปครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เกมนี้เริ่มต้นด้วยความกดดันที่เชลซีต้องเจอ คาราบักแม้จะยิงประตูออกนำไปก่อน แต่อย่างไรก็ตามเจ้าถิ่นก็สู้สุดใจ พลิกยิงสองประตูรวดในครึ่งแรกทำให้สิงห์บลูต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังในช่วงพักครึ่งแรก ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเข้าทางเจ้าบ้าน ที่เล่นได้อย่างมีพลังต่อหน้าแฟนบอลที่สร้างบรรยากาศอันดุดัน อย่างไรก็ตาม เชลซีก็สามารถกลับสู่เกมได้ ต้องยกความดีความชอบให้อเลฮันโดร กานาโช ที่ลุกจากม้านั่งสำรองลงมาเป็น super sub ช่วยทีมพลิกสถานการณ์ให้ทีมตามตีเสมอได้ และผลจากการแบ่งแต้มครั้งนี้ นับเป็นแต้มประวัติศาสตร์ของคาราบักที่เก็บแต้มแรกได้จากการเจอกับสโมสรจากอังกฤษ แต่สำหรับเชลซี นี่คือผลลัพธ์ที่น่าผิดหวังอย่างยิ่งครับ หลังจบเกม รีซเจมส์กัปตันทีมผู้สวมปลอกแขนในเกมเมื่อคืน ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sports ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความคับข้องใจ เขาชี้ไปที่ต้นตอของปัญหาอย่างไม่ลังเล รีซเจมส์กล่าวว่า สรุปแล้ว น่าผิดหวังมากครับ เรามาที่นี่ด้วยเป้าหมายที่จะชนะ เราตั้งรับได้ดีในช่วงแรก แต่เรากลับทำผิดพลาดสองครั้งนำไปสู่การเสียจุดโทษ และเสียประตู ซึ่งสุดท้ายแล้ว มันทำให้การกลับเข้าสู่เกมมันเป็นเรื่องที่ยากมาก เจมส์ยังกล่าวถึงปัจจัยภายนอก อย่างเสียงเชียร์ของแฟนบอลเจ้าบ้านที่สร้างความกดดัน รวมถึงสภาพสนามที่เล่นยาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมคิดเอาไว้ก่อนแล้ว แต่ก็ปรับตัวไม่ได้ แต่สิ่งที่หนักแน่นที่สุดที่กัปตันสิงห์บลูกล่าวถึง คือการโทษตัวเองและเพื่อนร่วมทีม รีซ เจมส์ย้ำอย่างชัดเจนว่า ความผิดพลาดสองครั้งนำไปสู่ สอง ประตู และมันเป็นเรื่องที่ยากเมื่อโมเมนตัมของเกมเปลี่ยนไป และเราทำได้ไม่ดีพอ เรามีโอกาสหลายครั้งที่เราไม่ได้ทำและเราต้องโทษตัวเอง หากคุณมองไปที่ประตูที่เราเสีย ในฤดูกาลนี้มันไม่ได้มาจากการเล่นที่ยอดเยี่ยมของคู่แข่ง แต่มันมาจากความผิดพลาดของเราต่างหาก และนั่นคือสิ่งที่เราต้องตัดทิ้ง นี่คือคำพูดที่หนักแน่นและตรงไปตรงมา กัปตันทีมชี้ชัดว่าปัญหาของเชลซีในตอนนี้ไม่ได้เกิดจากคู่แข่งเก่งกาจ แต่เป็นเพราะความผิดพลาดส่วนบุคคล ที่เกิดขึ้นซ้ำๆจนทำให้ทีมเสียประตู คำพูดนี้เหมือนเป็นการเตือนภัยครั้งใหญ่ ที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพราะหากพวกเขายังคงทำผิดพลาดส่วนตัวแบบนี้ต่อไป โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ก็คงจะเลือนราง และนี่คือคำถามที่เราอยากจะถามแฟนบอลทุกท่านครับ คุณคิดว่าคำพูดของรีซ เจมส์ที่ตำหนิความผิดพลาดส่วนตัวของเชลซีนั้นถูกต้องหรือไม่ และคุณคิดว่าใครคือผู้เล่นที่ควรจะต้องรับผิดชอบมากที่สุดในเกมนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยครับ
ข่าวต่อไปวันนี้มีข่าวที่น่าใจหายสำหรับทัพสิงห์บลูเชลซี เมื่อหนึ่งในผู้เล่นที่ทีมเพิ่งจะได้ใช้งานอย่างเต็มที่อย่างโรมิโอลาเวีย ต้องมาเจอวิบากกรรมอาการบาดเจ็บเล่นงานอีกครั้ง ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่บุกไปเสมอกับคาราบัก สองต่อสอง ที่สนามโทฟิกบาฮารามอฟกรุงบากูเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ผลจากอาการบาดเจ็บซ้ำๆซักๆแบบนี้ กุนซือเอนโซมาเรสกาจะว่ายังไง ไปครับตามผมมา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง กองกลางชาวเบลเยียมวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ ถูกเอนโซมาเรสกาหัวหน้าโค้ชเชลซี เลือกให้ลงเป็นตัวจริงในแดนกลางคู่กับอันเดรซานโตส ด้วยความคาดหวังว่าเขาจะสามารถช่วยเติมเต็มแดนกลางของทีมได้ แต่แล้วโชคชะตากลับเล่นตลก ในนาทีที่ ห้า ของเกม ลาเวียล้มลงทันทีหลังจากปะทะกับเลอันโดร อันดราเดใกล้กับกรอบเขตโทษของตัวเอง แม้จะสามารถเคลียร์บอลออกไปได้ แต่เขาก็แสดงอาการเดินกระเพกก่อนจะล้มลงกับพื้นเพื่อรอรับการปฐมพยาบาล ภาพที่แฟนบอลเห็นต่อมาคืออาการหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดของลาเวีย ขณะที่เขากำลังเดินออกจากสนามและขว้างขวดน้ำลงพื้นด้วยความไม่พอใจ มาเรสกาไม่รอช้า ตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาออกทันที โดยส่งมอยเซส ไคเซโดลงมาแทน ซึ่งตามแผนเดิมนั้น ทางด้านกุนซือชาวอิตาเลียน ตั้งใจที่จะพักใช้งานไคเซโดที่กรำศึกหนักมาตลอดในฤดูกาลนี้ หลังจบเกม เอนโซ มาเรสกาถูกนักข่าวสอบถามถึงอาการบาดเจ็บของลาเวีย ซึ่งมาเรสกาได้เผยความรู้สึกออกมาอย่างตรงไปตรงมาว่า
เรารู้สึกเสียใจแทนเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเขา มาเรสกากล่าว เขาไม่สามารถฟิตได้เป็นเวลานานมาก เราจะรอดูกันต่อไป มันเร็วเกินไปที่จะเข้าใจว่าอาการบาดเจ็บของเขาเป็นแบบไหน ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าของเขา นี่เป็นข่าวที่ทำให้แฟนเชลซีต้องภาวนาอย่างหนัก เพราะลาเวียต้องเผชิญกับปัญหาอาการบาดเจ็บมากมายในช่วงไม่กี่ฤดูกาลที่ผ่านมา และการบาดเจ็บครั้งล่าสุดนี้ก็ยิ่งตอกย้ำถึงความไม่ราบรื่นของอาชีพของเขา เชลซีจะนำตัวลาเวียเข้ารับการสแกนที่สนามฝึกซ้อมคอปแฮมทันทีที่เดินทางกลับถึงลอนดอน เพื่อตรวจสอบขอบเขตความเสียหายของกล้ามเนื้อ และเราคงต้องติดตามผลกันอย่างใกล้ชิด เอาล่ะ เราพักเรื่องอาการบาดเจ็บของลาเวียไปก่อน เรามาย้อนดูผลงานในเกมนี้ มาเรสกาถูกถามว่าเขารู้สึกว่าทีมของเขาเสียเหลี่ยมกับคาราบัก ซึ่งผลเสมอเกมนี้ทำให้คาราบักมี เจ็ด คะแนนเท่ากับเชลซี หัวหน้าโค้ชเชลซีตอบด้วยความมั่นใจว่า ผมไม่คิดว่าเชลซีจะมีปัญหาเรื่องบอล คาราบักเพรสได้ดี แต่เราก็มีโอกาสหลายครั้งเช่นกัน เราสามารถพัฒนาได้ แต่เราก็ทำผลงานได้ดีอยู่บ้าง และจากผลเสมอกัน สองต่อ สอง ทำให้เชลซีและคาราบักยังคงต้องลุ้นเข้ารอบต่อไปอย่างใจจดใจจ่อกับเกมที่เหลือ เอาล่ะครับ ผมมีคำถามที่อยากจะสอบถามคุณหน่อย คุณคิดว่าอาการบาดเจ็บซ้ำซากของโรมิโอลาเวีย จะส่งผลกระทบต่ออนาคตของเขาที่เชลซีในระยะยาวหรือไม่ เชลซีควรปรับแผนการบริหารจัดการนักเตะบาดเจ็บ และฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างไร เพื่อลดโอกาสที่ผู้เล่นสำคัญจะบาดเจ็บซ้ำอีก อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและร่วมพูดคุยกันใต้คลิปนี้นะครับ